อ้าวนี่ด่วนมากที่สุดนะนี่ด่วนมากที่สุดเลยนะอ่านี่ไม่เที่ยงด่วนมากที่สุดพร้อมปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเลยนะอย่างรวดเร็ว ขอให้ทุกท่านนะถอดปลั๊กกระเป๋าน้ำร้อนนะ ผ้าห่มไฟฟ้าในเวลานี้ก่อนถ้าดันใดเสียบปลั๊กนะใช่ไหมอ่าถ้าดันใดเสียบปลั๊ก นะปลั๊กกระเป๋าน้ำร้อนผ้าห่มไฟฟ้าในเวลานี้ก่อนเนื่องจาก
กาน้ำร้อนด้วยครับกาน้ำร้อน
นะการน้ำร้อนด้วยนะเกี่ยวกับเครื่องทำความร้อนทั้งหลายที่กำลังเสียบอยู่ตอนนี้นะนะ อาจารย์ว่าโทรศัพท์ด้วยก็ได้นะถ้ามันนั้น
โทรศัพท์ไม่เป็นไร
เอาโทรศัพท์ไม่เป็นไรใช่ไหมเครื่องทำน้ำร้อนอย่างเดียวเครื่องทำความร้อนทั้งหลาย จ้า
กระแสสูง
อ่าที่มันมันกินกระแสไฟมาก ให้รอจนกว่ามีการเปลี่ยนอะไร นะไฟฟ้าใหม่เพราะขณะนี้อะไรสำรองใช้อะไรสำรองอยู่คือไฟมันจะไหม้สะพานไฟ ตอนนี้นะไฟมันจะไหม้สะพานไฟเพราะสิ่งเหล่านั้นใช้ไฟสูงมาก พอใช้ไฟสูงมากเนี่ยเขาจะ เขาจะดึงไฟลงมามากแล้วสะพานไฟมันรับไม่ไหวตอนนี้นะ
อย่างต่ำก็เป็นหมื่นวัตต์ตัวนี้ครับที่กระเป๋าน้ำร้อนทั้งหมดนะครับ
อ๋ออย่างต่ำเป็นหมื่นวัตต์เลยว่างั้นตอนนี้นะ
เครื่องหนึ่งประมาณห้าร้อยวัตต์
อ๋อเครื่องหนึ่งประมาณห้าร้อยวัตต์
ยี่สิบคนก็หมื่นแล้วอ่ะ
เอ่อยี่สิบคนนี่หมื่นวัตต์นะ
มันกดมันมากกว่ายี่สิบครับ
เอ่อมากกว่าหมื่นวัตต์แล้วนะเอาช่วยกันก่อนนะใครใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าตอนนี้นะโดยเฉพาะอุปกรณ์ทำความร้อนนะ นะกระเป๋าน้ำร้อนหรือว่าต้มน้ำร้อนนะ <coughs> ตอนนี้เนี่ย สภาพของสะพานไฟนะสวิตช์ไฟสะพานไฟตอนนี้นี่เขารับความร้อนขนาดนั้นรับกระแสไฟขนาดนั้นไม่ไหวเขาก็เลยเปื่อยไหม้ นะแล้วเราใช้สำรองอยู่ตอนนี้แจ้งพี่น้องเราตอนนี้นะ อุปกรณ์ของเรามันยังไม่ได้ ยังไม่ยังไม่ใช่อุปกรณ์ที่ดีพอนะ ยังไม่ใช่อุปกรณ์ที่มีคุณภาพพอที่จะรองรับกระแสไฟฟ้าที่มากได้ นะตอนนี้ <coughs> ที่ภูผาฟ้าน้ำนะที่พูดนี้ไม่ใช่ท่านผู้ชมทางบ้านนะนะ แจ้งพี่น้องที่ภูผาฟ้าน้ำไม่ใช่ท่านผู้ชมทางบ้าน ส่วนถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเจอปัญหาเดียวกันก็ทำได้เหมือนกันนะแต่เฉพาะที่ภูผาฟ้าน้ำเราติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือไฟแดดนะแล้วเราก็ ทางช่างทางเราก็เรียนรู้ร่วมกันไป แต่ก็ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะกระแสเขาใช้ได้ดีเพียงแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มรู้รู้แล้วว่า ประเด็นสำคัญคือตัวสวิตช์ไฟหรือสะพานไฟตัวที่ไฟจากไฟแดดจะผ่านเข้ามาในเครื่องของเราแล้วก็กระจายไปทั่วเนี่ยมันมีสวิตช์ที่จะผ่านเข้ามาอยู่ ไอ้ตัวนี้นี่มัน ปรากฏว่าเราเราไม่คิดว่ามันจะ เราไม่คิดว่าจะได้ใช้ไฟที่มากแล้วก็ทางช่างเองก็ไม่คิดว่า ไม่คิดว่ามันจะรองรับกระแสไฟไม่ได้นะ ใช้อุปกรณ์ที่รองรับได้ประมาณหนึ่ง ทางช่างใช้อุปกรณ์ที่รองรับได้ประมาณหนึ่ง นะเสร็จแล้วการคาดการณ์นั้น นะก็พร่องไปนะพลาดไปไม่เป็นไรนะพลาดไปแล้วก็ตอนนี้เราใช้ <coughs> ใช้ตัวสำรองอยู่ แต่ช่างช่างก็จะเอาตัวที่คุณภาพดีมาเปลี่ยนให้นะคุณภาพที่ดีกว่าเดิม นะตัวคุณภาพที่ใหม่นะที่มันดีกว่าเดิมที่มันจะรองรับ รองรับกระแสไฟที่มากได้นะมาเปลี่ยน นะนี่ก็เป็นโลกนี้พร่องอยู่เป็นนิดเหมือนกันนะมันพร่องอยู่ตลอด มันจะเอาแน่ไม่ได้หรอกนะไฟฟ้าอะไรเองก็มันก็ทุกอย่างมันก็พร่องไปหมดแหละ นะใช้ไปมันจะเสื่อมไปเสื่อมไป เราก็พยายามทำให้มันคุณภาพดีที่สุดแล้วก็หมั่นไปเช็คดูมันเสื่อมเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเสื่อมเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนไม่มีอะไรที่จะไม่เสื่อมไปในโลกใบนี้ <coughs> พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ นะท่านตรัสเอาไว้ว่าสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีการเสื่อมไปเป็นธรรมดา แล้วเสื่อมขนาดไหนท่านบอกเร็วมากเลยรูปนี่เหมือน ฟองน้ำเลยรูปนี่เหมือนฟองน้ำเลย รูปต่างๆนะรูปก็คือรูปทรงต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันแปรเปลี่ยนตลอดเวลานะจะให้มันคงอยู่ตลอดไม่ได้ เราก็ต้องทำให้มันคงทนที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้นั่นแหละใน สิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ที่เราจะต้องใช้ต้องอาศัย อุปกรณ์อะไรเราก็ให้มันคงทนที่สุดนั่นแหละ แต่ แม้คงทนที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วมันจะคงทนตลอดกาลไหม ไม่หรอกทุกอย่างไม่ตลอดกาลนะมันจะมีการค่อยๆเสื่อมไปถ้ามันคุณภาพดีมากๆเลยมันจะค่อยๆเสื่อมไปแต่ถ้ามันคุณภาพไม่ค่อยดีเป็นไงมันจะเปลี่ยนอย่างเร็วมันจะเสื่อมอย่างเร็วถ้าคุณภาพมันไม่ดีมันก็เสื่อมอย่างเร็วเท่านั้นเอง แต่โดยสัจจะของมันแล้วมันแปรเปลี่ยนตลอดเวลามันเสื่อมตลอดเวลา นี่คือสัจจะอย่างนี้ มันจึงต้องมีการซ่อมบำรุงกันตลอดเวลาในถ้าอะไรที่เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิต แต่อะไรที่ไม่จำเป็นในชีวิตเนี่ยโอ้ยอย่าไปเสียเวลามันเลย